มายาวๆกันไปนะฮะ ไล่ยาวๆเออแค่ด้วยมาดิสดอกนี้เย็ดแค่สิบตอนเราเปลี่ยนเป็นวายนะฮะ เออสวยรูดไปดอกนี้เย็ดเคเต็มคาราเบลเลยเพื่อน
โชต่อคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำเห็น
ก็การสวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าเกมของ Way of the Qilin กันนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่แตงกวากันอีกแล้วนะฮะแตงกวาพาเสียว เป็นนี้อะไรวะนะครู <laughs> มา เดี๋ยวเรามาดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยแล้วกันนะครับนะสำหรับตารางการจ่ายนะครับของพี่ Way of the Qilin นะครับ นะเออ มาสำหรับ scatter ก็จะมีสัญลักษณ์ไว้ แล้วก็กบทองนะครับนะกบทองนี่แพงที่สุดนะ ส่วนใหญ่นะครับผมนะที่เท่าที่ผมเคยเล่นมานะไอ้สามตัวเนี้ยไม่ค่อยจะเข้าเลยนะส่วนใหญ่จะมันจะเข้าผักกาดแล้วก็ถุงใส่เหรียญแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยเออตอนนั้นก็จะเป็น A เอ้ยก็จะเป็นเอทคิงแมมแยกแล้วก็สิบแค่นี้เออที่เหลือมันไม่ค่อยเข้านะ เออ นี่วายกำลังมา เออก็เปลี่ยนจากเงินเป็นทองนะ เปลี่ยนจากเงินเป็นทองและเปลี่ยนจากทองเป็นวายนะครับ scatter สี่ตัวคือเข้า free game นะครับเออก็จะประมาณนี้เนาะ มา อธิบายเยอะไม่ได้ ดุย แม่ซื้อไปสองบาทได้ไหมอ่ะซื้อไปสองบาทไป เออ มามาถึงแล้วมาซื้อเลย มารุย มาครับผม มา ยาวๆกันไปนะฮะ ไล่ยาวๆเออแค่ด้วยมาดิสดอกนี้เย็ดแค่สิบตอนเราเปลี่ยนเป็นวายนะฮะ เออสวยรูดไปดอกนี้เย็ดเคเต็มคาราเบลเลยเพื่อน โอ้โหมาดีมาดี มากำไรเน้นๆเลยนะครับผมนะดอกนี้โอ้โหถือว่า จ้าๆเลยนะครับ นะฮะท่านผู้ชม มาหนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาทนะครับผมนะคนดู มา จัดไปจัดไป โอ้โห มา สวย มาไม่ไหมไม่ไม่งามไส้ เฮ้ย ไปดิ ดอกนี้มาสวย มาดีท่านผู้ชม มาดีเออสวย มา อย่างงั้นละเพื่อน แจ๋วดิ ห้าสิบเจ็ดบาทนะครับ มา เออสามสิบเจ็ดบาทเพื่อนเอ๋ย มา มีต่อไหมมีต่อไหม อย่างนั้นแหละเพื่อน แจ๋วแหววเออมาดิ นั่นแหละ นั่นแหละเพื่อนเลิฟ สวย มา อือ มา เก้าร้อยหนึ่งบาทนะเพื่อนๆมา จะต่อจะต่อจะต่อ อ๋อหมดแล้วเหรอ หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้าบาทนะ มา เราไปเล่นเป็นสามสิบดูบ้างนะ โอ้โหเกลือเฮี้ยเลย เออ เข้าให้กูหน่อยก็ยังดีนะไอ้เพื่อนเลิฟสวย นั่นแหละเพื่อน เออแจ๋วเลยอู้ มาดิเพื่อนเลย สาดแบบเต็มจอเต็มคาราเบล โอ้โหแล้วเข้าฟรีเกมเป็นสามสิบนะ เฮ้ย big win เฉยแปดร้อยยี่สิบสามบาทนะครับ มา ลุย เฮ้ย เลยต่อเลยเพื่อน อือเดี๋ยว มา เอไป นั่นแหละเพื่อน สิ่งที่กูต้องการ คูณสิบมาสวย คูณสิบสามมาเพื่อน เออ แจ๋วเลยแจ๋วเลย มาดิ มาดิเพื่อนหนึ่งร้อยสิบสี่บาท เออแจ๋ว มา สองพันยี่สิบสามบาทนะครับคุณโด จัดไป หมดแล้วหรอ หมดแล้วหรอ เฮ้ยเออสวย อ้าว หกร้อยเจ็ดสิบสองบาท มา จัดไว้ได้จัดประเด็น สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะครับผมนะก็โดดนะ คือ มา ไป สวย อืมหนึ่งพันยี่สิบบาท อ้าวคุ้มโคตรโคตรกูบอกเลยว่าคุ้มโคตรโคตร คลิปนี้โคตรกำไร โอ้โห ทุนสองร้อยอือหือ หกพันหกร้อยเก้าสิบหกบาทนะ อ่ะ อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆอะไรที่สนใจนะครับผม อ่ะเพื่อนๆอะไรที่สนใจนะครับก็อย่าลืมนะฮะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างมาได้เลยลิงก์จะเป็นกระดกลิงก์วะ <laughs> อะไรกูพูดอะไรเนี่ย เฮ้ย ไงก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยกันสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ